คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการผลิตกงเรือว่าจะมีขั้นตอนการผลิตอย่างไรนั้น ต้องไปดูในคลิปนี้ ส่วนเนื้อหาของคลิปนี้เมื่อผลิตเป็นลำเรือเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเรือรบหลวง Vasa ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการตามรูปแบบนี้ ที่ย่อสัดส่วนทุกสัดส่วนเสมือนเรือจริงๆ สวัสดีครับ ผม Chaweng โล่ห์เจริญสุขเกษม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าเนื้อหาของการผลิตกงเรือกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมีการเตรียมไม้ที่มีความหนาประมาณ 2 มิล กว้างประมาณ 20 เซนเพื่อที่จะตีรูปแบบเป็นกงเรือ ซึ่งจะเป็นไม้ชิ้นเดียว หรือเป็นไม้ที่ต่อมาเป็นท่อนๆ ก็ย่อมได้ เพียงแต่ถ้าหากเราต้องการต่อไม้แล้วนั้น ต้องต่อให้มีความแข็งแรง จากนั้นเราก็เอาแบบกระดาษที่เป็นแบบของกงเรือแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นของลำเรือนั้น มาทาบบนไม้ที่เราจัดเตรียมเอาไว้ แล้วก็ตีวาดตามโครงสร้างนั้นจนครบทั้งลำ แล้วเราก็นำไม้ทั้งหมดนั้นที่เราตีแบบไว้เรียบร้อย ไปตัดตามลักษณะของกงเรือ ซึ่งในการตัดนี้เราต้องมีการระมัดระวังในการที่จะต้องรักษาเส้นของกงเรือเอาไว้ เมื่อเราทำการตัดขอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาวัดความกว้างของกงเรือนั้นว่าเรามีความกว้างเท่าไหร่ ให้ตามสัดส่วนของเรือจริงๆ ทุกประการ เมื่อเราวัดและก็ตีเส้นเป็นเส้นคู่ขนานเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตัดเพื่อให้เป็นรูปกงเรือต่อไป เมื่อเราทำการผ่าตัดเป็นรูปกงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เราก็เอากงเรือที่ตัดเรียบร้อย ไปเจียขอบด้านนอก เสร็จแล้วเราก็มาเจียด้านข้าง2ด้าน ก็คือด้านซ้ายและด้านขวา โดยการเจียให้เรียบเนียนสวยงาม ซึ่งก็ยังคงรักษาความหนาของกงเรือเอาไว้ เมื่อทำการเจียด้านโค้งด้านนอกแล้ว ถ้าหากว่าทำการรูปแล้วเกิดมันสะดุดหรือมีรอน เราก็ทำการเจียเก็บรอนต่างๆ ให้เรียบร้อย และก็เรียบสวยงามเราก็จะได้หน้าที่เจียเรียบร้อยแล้ว3ด้านก็คือด้านนอกแล้วก็ด้านข้าง2ข้างซ้ายขวา ส่วนด้านในโค้งด้านใดนั้น การเจียปกติแล้วอาจจะไม่นิ่งและก็ไม่ได้รักษาขนาดของความหนาให้คงที่คงวาตลอดทั้งเส้น ฉะนั้นเราจึงต้องมีตัวช่วยในการช่วยให้มันรีด เมื่อรีดเสร็จเรียบร้อยจะมีความหนาที่เท่ากันทั้งเส้น เราก็ทำการรีดในแต่ละกรงนั้น 2 ครั้ง 2 รอบด้วยกัน เพื่อที่จะได้ให้ความหนาของกรงเรือด้านในนั้น มันมีความหนาเท่ากันทั้งเส้น ซึ่งเมื่อเราทำการรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากเราต้องการที่จะวัดความหนาของทั้งหมดนั้น มันก็จะมีความหนาเท่ากันทั้งหมดทั้งลำนั่นเอง เราก็จะได้แบบกรงเรือที่รีดและก็เจียเรียบร้อยแล้วทั้ง4ด้านก็คือด้านนอก ด้านใน และด้านข้างซ้ายและขวา จากนั้นเราก็นำกรงเรือทั้งหมดที่เราทำการเจียเรียบร้อยมาผ่าครึ่ง ซึ่งในการผ่าในครั้งนี้ต้องมีความระมัดระวังในการใช้เครื่องมือ ถ้าหากว่าเราป้อนไม้เข้าไปในทิศทางที่ผิดแล้วนั้น จะทำให้ไม้ที่เราป้อนเข้าไปนั้นเกิดการหักและเสียหายได้ ฉะนั้นเราต้องรู้ทิศทางของเนื้อไม้ที่เราจะป้อนเข้าไป เพื่อไม่ให้ไม้เกิดความเสียหาย เมื่อเราทำการผ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราเอา2ชิ้นนั้นมาประกบกันมันก็จะได้รูปแบบของกรงเรือของเรือรบหลวง Vasa ครบในการผ่าไม้ทั้งลำ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับที่เนื้อหาคลิปมันค่อนข้างยาว ผมขออนุญาตในการต่อคลิปในคลิปถัดๆไป ซึ่งเป็นคลิปจบของการผลิตกรงเรือ โปรดติดตามในคลิปถัดไปนะครับ ผมขอคั่นรายการนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดดูรายการของผมแล้ว เกิดมีความชอบในงานเรือโมเดลนั้น ก็สามารถที่จะสั่งกับผมได้โดยตรง ซึ่งผม Chaweng Ship Model นั้นเป็นผู้ผลิตเรือที่ดีที่สุดของประเทศไทย สามารถที่จะผลิตเรือทุกแบบทุกสไตล์ทั่วโลก ซึ่งมีมากกว่า100รูปแบบเรือไว้สำหรับท่านในการที่ท่านต้องการเรือลำใดลำหนึ่งไว้ประดับบ้านของท่านเอง หากพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้คลิปของคลิปผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ